ครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถสองแถวนะครับเราไปอัมพวานะครับ
ทำไมต้องไปอัมพวาครับไม่เข้าใจ
ไปหาข้าวกินครับ
คือจริงๆเนื่องจาก ไม่ได้อะไรนะคือเนื่องจากว่ามันไม่มีของกินอะไรเลยถ้าสังเกตเนี่ยมันจะเป็นทางอย่างเงี้ย
มันจะเป็นทาง
แล้วที่ Resort เขาก็ไม่ได้จัดของกินไว้ให้ด้วยก็เลยไม่รู้ทำไงป้าเขาเลยเสนอทางออกให้ว่า
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเอารถสองแถวมาเนี่ยแล้วพาไปหา พาไปส่งที่อัมพวาไปหาข้าวกินกันดีกว่า
ได้ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับก็พอดีทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว
ครับ
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จปุ๊บก็รีบกลับมาประชุม
ประชุมต่อ
รอวิทยากร
อีกสองท่าน
2 คนที่กำลังมานะนี่ก็คือโฉมหน้าของสตาฟนะครับ
สองท่าน ได้ พูด
ชื่ออะไรบ้างแนะนำ
มิซันค่ะ
ไม่นี่ฮะชื่อปุ๊กครับ เฮ้ยชื่ออะไรครับ
แซมครับ ชื่อเจครับผม คิวครับ
ในนี้ก็เป็นในนี้นี่ก็คนสุดท้ายคือ
ถือกล้องถือกล้อง
ชื่อบาสครับถูกต้องครับ
บาร์โอเค ที่นี่พวกนี้จะเป็นนักศึกษาคณะไอทีหมดเลยนะมีผมเป็นอาจารย์แล้วก็นี่ก็จะเป็นศิษย์เก่านะฮะพี่แซมนี่ก็จะเป็นศิษย์เก่าที่เคยทำค่ายด้วยกันสมัยก่อนแล้วกลับมาทำกันใหม่
ครับ
โอเคครับก็มีแค่นี้แหละฮะ
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย กล้องตกนะครับ